สามีอายุมากแล้วค่ะ เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ต้องคอยดูแล คอยช่วยพยุง ช่วยอุ้มขึ้นอุ้มลงตลอดเลยค่ะ บ่อยเลยค่ะ บางทีจับจังหวะไม่ถูกเนี่ย ก็ล้มลุกคลุกคลานเจ็บตัวกันไปค่ะ ลำบากที่สุดเหรอคะ ก็เป็นตอนพาไปเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะ ลำบากจริงๆ ต้องอุ้มจากเตียงมาขึ้นวีลแชร์ วีลแชร์ไปที่ชักโครก พอเสร็จธุระก็จากชักโครกมาวีลแชร์อีก แล้วก็เข็นกันไป โอ้ยเหนื่อยค่ะ จนบางทีทำให้เขาอะไม่อยากลุกจากเตียง เราก็กลัวว่าเขาจะติดเตียงนะคะ เพิ่งรู้จักเลยค่ะ พอดีเห็นในอินเทอร์เน็ตก็เลยลองซื้อมานะคะ ดีกว่าคันเก่าเยอะเลยค่ะ สะดวกกว่ามาก สามารถไปไหนมาไหนด้วยกันได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันสะดวกกว่าตัวเก่าเยอะเลย อันนี้มันใช้ง่าย เริ่มจากปรับความสูงที่นั่งให้เท่ากับเตียง ประคองตัวเขาขึ้นนั่ง เปิดพนักพิงออกแล้วเข็นรถเข้าไปรับ ยกก้นขึ้น ดันที่นั่งเข้าใต้ก้นซ้ายขวา ล็อกข้างหลัง ปลดเบรกที่ล้อ แล้วก็เข็นเขาไปได้เลยค่ะ สามารถไปไหนมาไหนด้วยกันได้สบายขึ้น ไม่ต้องคอยประคองปวดหลังปวดตัวกันนะคะ
แต่ก่อนก็ไม่อยากลุกไปไหนเลย เพราะเกรงใจภรรยากลัวว่าเขาจะเหนื่อย แต่ตั้งแต่ได้คันนี้มา iMOVE Model ทู Plus มานี่ ภรรยาผมก็เหนื่อยน้อยลง สบายขึ้นเยอะเลยครับ
ต้องขอบคุณ iMOVE ทู Plus นะคะ ตั้งแต่ได้รถคันนี้มานะคะ มีวันนี้แหละค่ะที่สามียิ้มกว้างได้ที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณ iMOVE ทู Plus ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่แล้วค่ะ ก็ตั้งแต่ได้ iMOVE Model ทู Plus มาเนี่ย คือสะดวกกว่าคันเก่าเยอะเลย สามีชอบ ดิฉันก็ชอบ ไม่ต้องเหนื่อยต้องคอยประคองกัน สบายกว่าคันเก่าเยอะเลยค่ะ จะกลับไปใช้คันเก่าทำไมล่ะคะ ใครสนใจสามารถไปลองใช้ที่โชว์รูมได้นะคะ หรือสั่งซื้อติดต่อช่องทางนี้ได้เลยค่ะ